ก็เขาเขียวช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีด้วยเพราะว่าเขาครบรอบ สี่สิบห้า ปี
อือฮึ เปิดมานานแล้วเนาะ
นะคะ เปิดมานานแล้วนะ ตั้งแต่เรา
โอ้ ตั้งแต่เราแล้ว
<laughs> แต่เรายังเด็กๆ
ครับ <chuckles>
นะก็ไปเที่ยวเขาเขียวกันเป็นบรรยากาศที่แบบได้สัมผัสสัตว์ในลักษณะที่เขาไม่ได้อยู่ในกรงอ่ะ
ใช่ๆ ครับ
ได้เห็นแบบอยู่ในธรรมชาติ ช่วงนี้ถ้าท่านผู้ฟังพาลูกหลานไป
ครับ
นะคะ ก็จะได้พบกับความน่ารักของน้องใหม่ของสวนสัตว์ค่ะ วอมแบต
อืม
วอมแบตนะคะ วอมแบตตัวอ้วนกลม เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นตัวเมีย <laughs> ชื่อว่าป้าไอซ่า
<chuckles> อ๋อ
น่ารักมากค่ะ อายุ สิบเก้า ปีแล้วนะคะ
อายุสิบเก้า ปีสำหรับสัตว์ประเภทนี้ถือว่าอายุยืนนะ
อายุสิบเก้าปี ก็เป็นคุณป้า น่ารักอะพี่ชอบ เป็นสัตว์ที่พี่ชอบอันดับต้นๆเลยหลังจากได้เห็นตัวตัวจริงของมัน
วอมแบตเนี่ยแหละครับ
อืม
อา ก็ไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
นะ
แล้วก็ไปดูวอมแบตอย่างที่พี่เต็นบอกได้เลย
ไปรับสิทธิ์ได้เลยเรื่องดีๆสำหรับเด็กๆนะคะ ก็เป็นโอกาสดีแจ้งให้ทราบกัน
อืม
เขาเขียวมักจะมีอะไรแบบนี้มาตลอดค่ะ
ครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ อยู่แค่จังหวัดชลบุรี ขับรถไปประมาณชั่วโมงเศษ
ค่ะ
ๆ ก็ถึงแล้ว
อืม